เฮ้ย pantheon ข้างอะดิ ภูมิใจพี่หมูยอม counter pick แล้ว counter pick เหี้ยอะไรกูจะเล่น pantheon บูม มันไม่สามารถจะมอไฟได้เว้ยถ้าไซรัสมันโชว์หลาขนาดเนี้ย มอไฟจะดูเป็น pick ที่ไม่คุ้มเท่าไหร่ pantheon นี่คุ้มสุดละ <laughs> ทีมเราหญิงล้วนหอกตัวนี้มาได้ยังไง ไอ้คินเด็ดนี่ผู้หญิงเหรอคินเด็ดนี่ตัวเมียเหรอไม่รู้อะ มันไม่ใช่ผู้ชายอะน้อง พี่เล่นนาคอสให้ดูหน่อย เรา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 มาผิด stream ป่ะฮะผมเล่น League of Legends อยู่นะฮะไอ้เหี้ยมานาคงนาคอส ตบเพี้ยนาคอสเหี้ยอะไรน้อง โดกี่บาทหมูร้องเพลงอุ้ยร้องเพลงนี่ทำไม่ได้ไม่มีความสามารถในการร้องเพลงขนาดนั้นนะเพลงที่ร้องได้ก็มีเพลงช้างเพลงชาติเพลงอะไรอีกดีอ่ะหนูมาลีอ่ะมีลูกแมวเหมียวอ่ะ วันนั้นยังร้องอ่ำอมรินอยู่เลยกูร้องตอนไหน ทำไมเมาส์กูแปลกๆอ่ะ กูรู้สึกเหมือนกูเป็นแบบ เอ่อวัยรุ่น เอจจี้ที่ มองเห็นด้วยตาข้างเดียวอ่ะ คือผมผมกูนี่บางตาอีกข้างหนึ่งกูไปเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ยเหมือนเข้าด้านมืดอะไรสักอย่างอยู่เลยเบียวชิบหาย กูว่าต้องตัดไอ้ผมแบบนี้คงจะต้องตัดน้อง เตะ emo เออคำนั้นนั่นแหละ emo boy แม่งลำบากในการใช้ชีวิตอยู่นะการเป็น emo boy ที่พยายามจะทำให้แบบตัวเองไม่เห็นทางบดบังทัศนียภาพของตาตัวเองด้วยเส้นผมอะ ไม่เชิงว่าไม่เห็นนะครับเหมือนการมองเห็นมีบาร์โค้ดมาบังตลอดเวลามัน มันใช้ชีวิตยากขนาดเล่นเกมยังยากเลยคิดสภาพไปเดินตามท้องถนนแล้วก็ฟุตบาทดิ โดนวินมอไซค์รับจ้างที่ขึ้นฟุตบาทมาชนพอดี กี่แต้มแล้วหมูจะสี่ร้อยแต้มแล้วครับ ตอนแรกก็จะแกนนั่นแหละ กูทำอะไรไม่ได้อะขอโทษว่ะเพื่อน ซึมเพราะพี่หมูไม่อ่านแชทม่วงอ่านทุกแชทนะฮะ เฮ้ยวันนี้พี่ไม่พูดพี่พี่แทบไม่หลุดคำหยาบมาเลยนี่หว่า พยายามได้ดีหมูเต๊ะคิดอยู่ว่าจะเป็นคนที่พูดคำหยาบน้อยลงอยู่ กูพูดแบบนี้มาปีครึ่งละ หลุดไม่หยุดอะ พี่โยเนะชนเลนจาวานใครแพ้ชนะหมูแล้วเราไปเอาโยเนะกับจาวานมาสู้กันได้ยังไงก่อนปริศนาจังเลยอะ ขอร่างสตรีรุนหน่อยไม่ชอบพี่เวอร์ชันนี้รอเกมมันแพ้ก่อนเดี๋ยวร่างจริงก็ออกมา อุ้ยโดนด้วยอ่ะ เพิ่ม หอกเมื่อกี้ ปาใส่หน้าต่างบ้านแชท แตกไปบานหนึ่ง เล็งตะโคตรไกลอ่ะ อย่าให้พี่เอาจริงนะเว้ยเจส พี่บอกเลย ตอนนี้กูมองมึงด้วยตาข้างเดียวอยู่ ถ้าเกิดกูเอาผมมีข้างหนึ่งออกเมื่อไหร่เนี่ย หมูว่าการคุยหลายคนมันผิดป่ะถ้าเกิดมีแฟนไม่ไม่รู้ว่าสำหรับพี่มันผิดนะ สำหรับพี่ถ้าเกิดคุยหลายคนคือผิด แฟดไม่ทันนะดิ ได้หมดนะเนี่ยสวยครับ
ที่พี่เอาผมบังตาไว้เพราะอีกข้างมันแดงใช่มั้ยคะ
เพราะอีกข้างมันแดงใช่ไหมครับใช่ครับ อีกข้างตาเป็นสีแดงแล้วคืนวันนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วย พี่ stream ได้ถึงถึงแค่สามทุ่มเพราะว่าถ้าเกิด stream ถึงเที่ยงคืนพี่จะกลายร่างแล้วความลับพี่จะรั่วไหลกูเอาสุดอะ
Because we fall, the climb must be our destination.
แชทดิส เอ่อดิสแทร็กอะไม่นะก็ เกมมันชิลแล้วอะเอ่อถ้าได้ พอเกมมันชิลแล้วเราก็สามารถมานั่งคุยกับแชทได้ส่วนเกมเมมๆก็จะเห็นผมเงียบๆนิดนึงนี่ใช้คำว่าผมไม่ใช้คำว่ากูอย่างนั้นเหรอเฮ้ยกูดูเป็นอารยชนขึ้นมาเลยว่ะไอ้สัตว์เย้หลุดมาแล้วครับคำหยาบ พี่อยากให้แพนไปปาหอก แบบพิมพ์อะไรอะมิวฮัลโหลใจเย็นนะครับแชทไม่ต้องรีบพิมพ์ขนาดนั้นพี่ตั้งใจอ่านทุกข้อความพวกมึงก็ตั้งใจพิมพ์ด้วยให้มันอ่านออกอะอย่างน้อยก็ภาษาพญานาคมิน่าล่ะ
I wield my fate as a weapon.
แบบนี้คือคุ้มแล้ว หมูอย่าเม้ม เฮ้ย ขอขอเม้มก่อนตอนไฟไม่ได้เหรอโกงโกงตรงไหนเฮ้ยกูขอกลับบ้านหน่อยครับกินเด็ด ถือว่าขอร้องอะ ตังมันเยอะมากๆเลยอยากใช้อะ พี่มีอันติ และพี่กำลังจะไปนะฮะ
The twilight world shines brighter.
แย่ละ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ ซามิล่าเกิดมาก ไม่โดน สวยเพื่อน นายทำได้ดีมาก เมมแล้วมันชนะไม่ตลกชอบดูหมูแพ้ แต่พี่ไม่ชอบความพ่ายแพ้เว้ยเด็กๆ กด garen มาแล้วมีความสุขมากเลยครับ ครับผม แต่พี่ก็จะไปมีความสุขแล้วตาหน้า ได้ quest garen มาร้อย แต่พวกเราไม่สนใจการที่พี่ได้เล่น pantheon ไปเรื่อยๆใน stream แบบนี้หรอครับ เราอยากเห็นตัวอื่นขนาดนั้นเลย
Along with my name.
แล้วเมื่อไหร่ทีมผมจะเลิกตาย เดี๋ยวก็แพ้จนได้อะทีม เฮ้ย pantheon ข้างอะดิ มึงจะ solo queue เจสเลยเหรอครับ อาจจะเก่งเกินไปนะเร็วนะ มันมันว่ามันไม่ได้นะ ขอร้องเถอะวะ มันดูไม่ใช่อ่ะ สอง เอ ดี เอาไว้อยู่ วิ่งครับ วิ่งครับ ถอยอยู่นะฮะ เฮ้ย ปล่อยพี่ตายคนเดียวก็ได้นะ เพราะพี่ก็ดูไม่รอดอยู่แล้วอะ แต่ทีนี้ก็ตายกันเป็นเบือเลยแหละ หมายถึงอีกทีมอะมาดิ คาตาลิน่า อันนี้เราจะสามารถชนะกันได้ตอนไหนครับ ตอนที่เราอห้าแล้วก็ไฟ ได้
The man who tastes the venom of gods must
เราไปเล่นไอ้นี่บนกันดีกว่า เราไปเล่นป้อมบนกันดีกว่า
his words.
ใครมีบัฟมาอยู่กับผมหน่อยครับ ไม่อยู่อะไรตรงนี้ทั้งที่มังกรจะเกิดเดี๋ยวเด็กๆ ลงไปมังกรกันได้แล้ว เล่นมุนโด เอ พี โดกี่บาท มุนโด เอ พี เล่นไม่ได้ครับ มุนโด เอ พี นี่หมื่นหมื่นหนึ่งยังยังยังเสนียดมือที่จะเล่นเลยแต่พูดเล่นนะไปตั้งแต่ห้าพันแล้วถ้าเกิดเอมุนโด เอ พี วันนี้หล่อจังครับผม ผมเอาผมลงข้างหนึ่งแล้วมันรู้สึกหล่อขึ้นแล้วฮะ มันดูเบียวขึ้น แต่เต๋ยอะ เต๋ยไม่หยุด พี่โคตรแรงเลยว่ะ ผมไม่อ่านเม้นสองเม็ดติดน้อยใจกลายร่างเป็น werewolf เอางี้นะ คือมันอ่านไม่ทันเว้ยเด็กๆเล่นมันมันต้องเล่นเกมไปด้วยอ่ะคือถ้าเกิดปิดจอแอลแล้วมานั่งอ่านอ่ะกูว่ากูทำได้ ต้องไปอย่างไวไวจีอ่ะไม่ต้องมีกูก็ได้นี่นะ นี่สูตรเหรอกินเด็ด อันนี้คือสูตรใช่ไหม เด็กเล่นหลีตะโกนฟอร์เดมาเซียไล่เอาคีย์บอร์ดเสียบเพื่อนบ้านถ้ามันเอาคีย์บอร์ดเสียบเพื่อนบ้านเข้าพี่ว่าไอ้ที่มีปัญหาเพื่อนบ้านไม่ใช่เด็กคนนั้นหรอก เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กจริงๆนะใช่ครับมันเป็นเด็ก ข้างบ้านมันมาเล่นกันเนี่ยแหละฮะไม่ใช่ลูกกูนะ แต่มีลูกแล้วฝันผมสลายไม่ไม่ได้ฟังที่กูพูดไปเมื่อกี้อย่าตีแม่งนะพูดอยู่นะสวัสดีครับมาใหม่โดนตกจากคลิปด่าเวนท็อปสวัสดีครับเราชอบอะไรรุนแรงรุนแรงกันเนี่ย แต่จริงแล้วไม่ใช่คนเป็นคนแบบนั้นนะจริงๆพี่เป็นคนสุภาพและเรียบร้อยมากๆไม่เชื่อถามแชทดู ใช่ไหมครับแชท <laughs> เฮียอะไรอ่ะ <laughs> บูม ก่อนเข้าเลนไปเพื่อน บูมครึ่งหลอด อีกทีไหมอีกทีไหม <laughs> มึงดูท่าเทรดดิ เออ เออ โอ้โหมันอัพ ดับเบิลยู มาเลยวะ เฮ้ย โดนไปดิวิเทอร์ reset ก่อน ถ้า wave กำลังดันมาถ้าเกิดรีเป็นรีจะมา gank wave นี้เว้ยเพราะ wave มันกำลังดันมาหาพี่นาซัตมันต้องมาเล่นลึกแล้วเกิดรีไม่เป็นเนี่ยจะเข้ามาเตะนี่ดลี
Our deeds shape the future.
โดนกูบ้าง มึงโดนซ้ำจังกูบ้าง แฟดก็ได้กูแฟดให้ก็ได้ จะได้ไม่ตีเอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องเคลียร์ได้ไหมอ่ะมันมันมันทีพีไปแล้วเพื่อนมันทีพีไปแล้วมันทีพีไปแล้ว แม่งเอาเกือบหมดเวฟอะไอ้เหี้ย อยากกลับบ้านแล้วอะ ไม่ได้อะ กรมสรรพากรเราจัดหน่วยงานที่ดีที่สุดอะ ปะละเลือดรองเท้ามาแล้วแนสุสมึงจะโดนปั่นปั่นปั่นอะ มานามันเหลือน้อยแล้ว ได้อยู่ ถ้ามันเผลอใช้ E ไปอีกสักรอบมานามันจะหมดจนไม่มีอันติถูกไหม กูสับผิดอะ ชิบหายแล้วเด็กๆดูมันออกของดิ โอเค combo combo แชทจดนะอันนี้ต้องจดละ มันมี ulti แล้วพี่ยังไม่มีพี่ไม่มีอะไรเลยในการสู้กับมันอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแชทเรียกร้องบิวแปลกๆก็เหรอไม่ครับ เดี๋ยวนี้แชทดีขึ้นเยอะแล้ว นิสัยอะ เฮ้ยโกง บึ้ม โอ้โหกลางก็ชนะบนก็ชนะป่าเฉยๆป่าเฉยๆ ล่างก็ชนะมันสบายแล้วเว้ยนอกจากจะมีฟอร์จูนนี่จะเผลอแบบกดผิดออกรุนคิงมาแล้วไม่ใช่บัตรเทิร์ดอะ ที่หมูถอดเสื้อยังตามสัญญา สองพันห้าร้อย ที่มีคนเคย donate รอผอมก่อนได้ป่ะช่วงนี้ไม่เซลในการถอดเสื้อเลยพี่อ้วนตุ๊บอะ พี่ด่าเพื่อนผมหน่อยมันเล่นตามพี่แต่ไม่ชอบมอง map มันชื่อนนท์นนท์ครับมอง map ด้วยนะฮะที่หลัง เพื่อนมีปัญหากับเราแล้วนะ เด็กๆสมัยนี้ก็ดีเว้ยนี่เราชวนกันมาเล่น League of Legends อย่างนั้นเหรอ เราชวนเพื่อนมาเล่น League of Legends ชวนกันมาเล่นแอลเหมือนทำลายมิตรภาพถ้าเกิดจะชวนเล่นแอลยิงชวนมันไปเล่น Chained Together อะไรอย่างงี้ดีกว่า มันเหมือนเป็นในๆว่ากูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงแล้วอ่ะ เอาเพจ เล่นบนควรปักหวาดตรงไหนบ้างพี่ มีพุ่มนี้กับพุ่มเนี่ยน้องเลือกเอาเลย หรือไม่ก็ลึกๆหน่อยปักพุ่มเนี่ยรู้หมด มันไม่ใช่พุ่มด้วยซ้ำอ่ะไปปักตรงเมื่อกี้รู้หมดเลยจะเห็นป่าเขาเลยว่ามาเล่นบนอยู่หรือเปล่าจากนั้นเราก็จะพอเดาได้แล้วว่าเขาจะทำอะไร มันจะทำหน้าตาหื่นๆอยู่ในพุ่มแล้วก็รอแก๊งเราหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะปักให้ดู บูมเนี่ยตรงนี้มันเห็นหมดเลยทั้งกบทั้งบูมันมันรู้ว่าป่าเขาขึ้นมาบนแบบแน่ๆยังไงป่ามันก็ต้องแวะตรงนี้เว้ย มันไม่มีใครโรคจิตเอาหมาแล้วก็อ้อมตรงนี้หรอก อย่างนั้นคือแม่งอยากจะฆ่าท็อปจะจัดอะ เห็นป่ะชัด เนี่ยปักพุ่มนี้ปุ๊บไหวตัวทันไหวตัวทันกว่าพุ่มเนี่ยเพราะปกติป่าบางตัวพอเราเห็นมันพุ่มนี้เราเราก็แทบจะตายไปแล้วมันหนีไม่ทัน ถ้าเกิดเรามีโล่เพราะฉะนั้นโล่สำคัญกับมิดฟอร์จูน ขอบคุณมากที่ส่งมาให้กู combo มึงเป็นลีที่น่ารักที่สุดในโลกน่ารักกว่าไอ้จ่าตัวเมื่อกี้ ไอ้จ่าตัวเมื่อกี้น่ะทิ้งกูอะ อย่าหรอก วิเทอร์กูดิ <laughs> ฉุนอยู่แบบนี้ฉุนอยู่วิเทอร์ก็ใช้ไม่ได้ <laughs> ตะโลแล้วไง วิธีเคาน์เตอร์นาตัสนะฮะ เอ้ยทำไมมึงเลือดเต็มมึงเลือดเต็มแล้ว พี่รีเลือดก่อน แต่พี่จะ combo ใส่มันละ นี่ป้อมแรกป่ะแล้วก็เหมือนจะไม่มีใครจะแย่งป้อมแรกพี่ด้วย สบายละ deny wave นาซัตไปโคตรน่าเกลียดอะการกระทำแบบนี้ แล้วก็สับอีกตัวหนึ่ง มึงโกรธกูปะเนี่ยเพื่อนว้ามาแบบนี้เลยเหรอ โดนกูสับอะไม่มี ulti แล้วนี่ เบิ่ม มีอยู่อะแต่ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่ไหวไอหมานี่ไม่ไหวคิวมันรีมูฟสโลเหรอพี่ใช่ครับ garen มันเลยเคาน์เตอร์นาซัตไงภาพภาพมันคือภาพนี้เลยเว้ยไอนาซัตนี่ไม่มีสิทธิ์เถียงอะ ไม่สนุกเลยอยากดูความพ่ายแพ้ของผมเหรอครับยากนะวันนี้ยากเราสแปม garen แล้วคือยาก อันนี้ตะลีอยู่ล่างกูบอกเลยหมด มึงไม่ได้ลืมตาและอ้าปากอะ แต่กูเหลือบูไว้ฮะ ทำไมถึงเหลือบูไว้บูเป็นแคมป์ที่เอายากสุดฮะ ตัวอื่นมันบางไอ้บูนี่เลือดตั้งสี่พันสาม quest เวน top หนึ่งพันยังอยู่ไหมครับยังอยู่นะแต่มึงจะเอาจริงๆเหรอน้องเก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่านะอย่ามาทำอะไรไร้สาระอย่างเห็นพี่เล่นเวน top เลย อาจจะไม่สะดวกลูกตาเท่าไหร่ โคตรง่ายอ่ะ